นั่น ตอนนี้เธอโดน
กำลังเจ็บอยู่ด้วย
โปรดทราบตอนนี้เธอโดนขึ้นเขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันดิ้นดุกดุกไหม สู้ตายไหมคะ
ไม่ดิ้นตอนนี้ไม่รู้สึกดิ้นแต่รู้สึกเจ็บตรงนี้มากกว่า
ทำหน้าสู้ตายให้ดูหน่อยสิคะ สู้ตาย เชียว
พอแล้ว
ฮะ เรามาดูภายในห้องกัน ว่า
เราดีๆไม่ทำ
เขา ห้องขึ้นเขียงจะเป็นยังไง นี่เสียงหัวใจว่าที่ลูกสาวนะ
อือหือ
ตุกตัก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 เลย โหมันรัวมากเลยอ่ะ
มันสนุกหรือไงฮะ
มันไม่สนุกหรอก คุณแม่ยังสาวนะ
อือหือ
หน้าใสเลย
เจาะเลือดไปด้วย
เหรอ
อืมสงสัยไปตรวจเลือดอีก
โอเค นั้นยิ้มหน่อย ทำท่าสู้ตายด้วย แล้วก็กิมจี <laughs> ไม่ เอานิ้วออกข้างๆสิ กิมจิด้วยสิพูดเนี่ย
กิมจิ
กิมจี
พอยัง สะใจไหม
โอ้ว้าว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 
สะใจไหม
ไม่ สบายสิ โอ้ยนอนสบายเลยอ่ะ
นอนสบายแล้วเราไม่อยากเจ็บคอ
คนเราอ่ะ เป็นไงล่ะ อยากเจ็บ โปรดทราบนะครับ ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เจ็บ แต่เขาอยากเจ็บ เขาบอกว่าเขาอยากเจ็บท้องมากเลย
ไม่ก็มันไม่เจ็บตอนนั้นนี่
เป็นไงล่ะ เอาแล้วจัดไปสวยงาม โบอิ้ง ตุยเลย ตุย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 
โอ้ย ชื่อก็ยังไม่ได้
เออเรียกชั่วคราวไปก่อน ฮ่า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  อยากเจ็บใช่ไหม
ไม่ยังชั่วแล้วเจ็บใจหาย
เออ แค่นี้นะ เอากิมจิ
อืม
กิมจิ
พอแล้ว